สวัสดีครับตอนนี้ในช่อง A JECT PRo นะครับเราก็กลับมาอยู่ในเกม TABS กันอีกแล้วนะฮะหรือว่าเกมตัวอ่อนที่ผมชอบเรียกนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาในการเล่นตัวละคร mod กันอีกแล้วนะฮะซึ่งบอกเลยว่าไอ้นี่มันมีชื่อว่า businessman นะครับหรือว่านักธุรกิจของเรา ซึ่งผมจะ เรียกมันว่ามาเฟียละกันนะครับทำไมถึงเรียกมาเฟียก็เพราะว่าถ้าธุรกิจบ้าอะไรแม่งถือปืนไปด้วยนะครับถือ UZI ไปด้วยนะครับนะซึ่งบอกเลยว่า มันผิดปกตินะครับเพราะงั้นผมจะเรียกว่ามาเฟียละกันเพราะว่านักธุรกิจบวกกับ ถือปืนผมจะเรียกว่ามาเฟียนะครับนะเพราะว่ามาเฟียก็ทำธุรกิจแล้วก็มีปืนด้วยนะครับอ่ะ แล้วไอตัว unit นี้มีประมาณ50 เหรียญนะครับนะ ก็ตามนี้แหละนะครับแล้วก็มีแบงค์โอ้โหติดตามเงินนะโคตรเจ๋งเลยนะครับแล้วแบงค์ก็เป็นแบงค์ TABS ด้วยนะโคตรเจ๋งเลยนะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับกับตัวละครตัวนี้นะครับว่าจะเจ๊งขนาดไหนไปดูกันเลย เอาละครับตอนนี้มาเฟียทั้ง5คนได้ลงพื้นที่มาเพื่อจะยึดธุรกิจการค้าของเมืองฝรั่งเศสที่นี่นะครับนะซึ่งบอกเลยว่าก็จะมีตัวขัดขวางนั่นก็คือทหารของฝรั่งเศสนั่นเองนะครับเพราะว่าฝรั่งเศสอยากให้คนในเมืองเขาดูแลธุรกิจนี้เองนะครับแล้วก็เลยไม่ยอมเกิดการสงครามเกิดขึ้นมาดูกันก่อนนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับไปโอ้โหมันยิงได้นะครับนะก็ต้องยิงได้นี่มี UZI โอ้โหเอาละยิงไปแล้วยิงไปแล้วรู้แล้วปุ้ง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 โอ้โหทหารบอกเฮ้ยมันมีปืนกูมาทำไมวะเนี่ยอ้าวแล้วตัวอะไร โอ้เรืออยู่ด้านบนนะครับนี่ก็คือหน่วยสไนซุ่มยิงนะครับนะของสมัยก่อนซึ่งฝรั่งเศสไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่จนมีพวกมาเฟียนะครับโอ้โหบอกเลยว่ามีปืนทันสมัยนะครับยิงไปแล้วนะครับแต่ก็ยิงไม่โดนนะครับมา <laughs> ไอ้นี่บอกเชชาติหน้ายังไงมึงก็ยิงกูไม่โดนหรอกเว้ยมันติดรู้หรือเปล่าให้ขอสอยในนี้ปั่นไส้สอยในทีหนึ่งได้ไหม ตายไหมวะไม่โดนนะครับนะ อ้าวไอ้นั่นตก อ้าวไอ้นี่ทำอะไรอ้าว เฮ้ยจะยิงกันโดนไหมเนี่ยมันยิงอะไรวะเนี่ยอยากรู้มันยิงอะไรอะลูกกระสุนอะไรแปลกๆทำไมมันแปลกๆวะ มันคืออะไรอะ มันคืออะไรอะ เอ้ยมันคือก้อนเงินนะครับมันยิงก้อนเงินนะมันไม่ได้ยิงกระสุนนะครับนะมันมียูซี่ที่เป็นก้อนเงินเนี่ยเป็นกระสุนเนี่ยโคตรเจ๋งอะนะครับนะโอเคสำหรับตัวนี้นะครับนักธุรกิจบอกว่า ฉันจะปล่อยแกไปแล้วกันเนื่องจากฉันฆ่าแกไม่ได้สักทีงั้นธุรกิจของเราเราก็ยึดแล้วของที่นี่ฮ่าฮ่า เอาละครับตอนนี้ทหารฝรั่งเศสก็บอกว่าอย่าได้หวังยึดธุรกิจนี้นี่คือชุดสุดท้ายของทหารฝรั่งเศสไปแล้วโอ้โหเอาละครับยิงยิงยิงโอ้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 พวกมันมีปืนเราวิ่งเข้าไปหาพวกมันทำไมเอ้ยมันโยนอะไรเนี่ยโอ้ยมันโยนเงินให้นะครับนะทหารฝรั่งเศสบอกกูยอมก็ได้ <laughs> หน้าเงินนะครับคนฝรั่งเศสเฮ้ยไม่ใช่ ผมไม่ได้ด่าคนฝรั่งเศสนะครับผมหมายถึงว่าในเกมนี้นะครับนะ <laughs> นักรบมาหน้าเงินนะครับนะเอาเงินก่อนนะครับ <laughs> เอาละเอาไปติดไอ้นั่นอีกแล้ว เอาแล้วไอ้นั่นมันก็ตกอีกแล้วเอา <laughs> โอเคนะครับนะสำหรับเมืองฝรั่งเศสนะครับโดนมาเฟียยึดแล้วนะครับนะตอนนี้ เอาละครับตอนนี้พวกมาเฟียทั้ง5นะครับก็ได้ลงพื้นที่มาที่เผ่าของชาวนานะครับเพื่อที่จะมาซื้อไร่นามาทำโรงงานธุรกิจของมันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า จะเรือหรอกครับนะเพราะว่าชาวนาไม่ยอมหรอกโอ้มาแล้วครับเด็กแว้นนะครับบุกก่อนบุกก่อนรบก่อนเฮ้ยมันโยนโอ้โหมันระเบิดเงินนะครับนะนี่เขาเรียกว่าจ่ายด้วยเงินแบบไม่ต้องพูดถึงโอ้โหเอาละเอาละพวกเราเฮ้ยกระเป๋าแบงค์เสกมาได้ใหม่ด้วยโอ้ยมันเหลือต้อง3คนพวกเราอย่าปกป้องเอ้ยไม่ใช่ปกป้องดิปกป้องไม่ให้พวกมันนี่แน่ขี้เมารู้เปล่าถ้าเป็นเบียร์เนี่ยกูคงฟิตกว่านี้แต่นี่โยนเงินน่ะโอ้โหกูรวยอยู่แล้วเฮ้อตาย เอายังไงครับตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นโยนไปแล้วตุ้ม เฮ้ยแพ้ว่ะโอ้โหเรียกมาต้องเยอะนะเนี่ยอันนี้มันตัวละ50เองนะครับ50 unit เองนะเจออันนี้ต้องเยอะนะครับเป็นพันนะโอ้โหแพ้เฉยนะครับนะ เอาละครับตอนนี้นะครับมาเฟียทั้ง5นะครับก็ได้ขอซื้อวังพระราชานะครับแต่พระราชาบอกกูไม่ให้มึงหรอกปะโถกูเป็นพระราชามันก็จะมีวังไปทำเตี่ยอะไรปะโถเอ้ยนะครับเอาละตอนนี้แหละไฟกันเลย เอาละครับโอ้โหตอนนี้นะครับนักธุรกิจนะครับโอ้โหไม่ใช่มาเฟียนะครับเปิดยิงไปแล้วครับยิงไปด้วยเงินนะครับพวกนี้ล้มด้วยเงินก้อนนะครับโอ้โหนี่เป็นกระสุนเงินนี่หว่านะครับนะฟาดเงินให้กับทหารนะครับแต่บอกเลยว่าแม่ทัพบอกเฮ้อแค่นี้เงินยังไม่พอหรอกต้องส่งมาให้ฉันสักล้านหนึ่งอ่ะฉันถึงจะฆ่าพระราชาให้พระราชาบอกอะไรนะมึงพูดใหม่สิเอาละโอ้โหเข้าใกล้ได้แล้วครับตอนนี้นะครับไม่ยอมทิ้งเมืองเลยนะครับนะเอาละ โอ้โหตายนะครับนักธุรกิจ5คนตายเรียบร้อยนะครับมาเฟียผมตกลงจะเรียกมาเฟียหรือนักธุรกิจกันแน่เนี่ยผมติดคำว่ามาธุรกิจว่ะนะแต่ก็อยากเรียกว่ามาเฟียเพราะมันมีปืนไงปะโถนักธุรกิจบ้าอะไรมันมีปืนวะนะ เรียกมาเฟียแหละนะครับ ต่อมานะครับมาเฟียทั้ง5นะครับอยากได้ทำเป็นของตัวเองบ้างนะครับแต่บอกเลยว่านี่ไม่ได้เป็นของซื้อแล้วก็ไม่ได้เป็นของขายเพราะว่านี่มันคือบ้านของฉันนะครับหัวหน้าเผ่าคอยบอกนะครับนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าซื้อไปแล้วมันจะเอาตังค์ไปทำอะไรด้วยนะครับเพราะว่ามันใช้ตังค์ไม่เป็นเพราะที่นี่ไม่ใช้ตังค์นะครับล่าสัตว์กินอย่างเดียวเอาล่ะมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอาละโอ้โหเปิดฉากนะครับยิงเงินใส่ตุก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 โอ้โหพวกเราล้มตายไปแต่ห่วงเรามีช้างทั้ง2ตัวเอาละหัวหน้าคอยยังอยู่นะครับเนาะฮะอ้าวตายหัวหน้าข่อยตายนะครับตอนนี้เหลือช้างช้างบอก ฉันไม่ยอมให้แกยึดบ้านฉันได้หรอกอ้าวตายตายมันโยนระเบิดใส่แล้วระเบิดเงินด้วยโอ้โหเรียบร้อยนะครับถ้ำนี้แม่งโดนยึดแล้วไม่นะ เอาละครับต่อมามาเฟียทั้ง5นะครับก็อยากถมเงินเล่นนะครับเพื่ออยากได้ที่วิ่งจ็อกกิ้งนะครับนั่นก็คือเมืองกรีกนะครับดูมันดิอยากได้เมืองวิ่งจ็อกกิ้งอ่ะมันรวยขนาดไหนไอ้พวกบ้าพวกนี้นะครับแต่ก็บอกเลยว่านี่คือบ้านกูกูไม่ให้พวกมึงมาวิ่งจ็อกกิ้งเล่นหรอกนะครับซูดบอกเอาละมาดูกันได้ว่าจะเป็นขนาดไหนนะครับ เอาละครับตอนนี้โอ้โหยิงถมเงินไปแล้วนะครับเอาไปเลยฉันจะจ่ายแกด้วยเงินนี่แหละโอ้โห ยุคนั้นยุคกรีกนะครับคงไม่มีเงินแบงค์นะครับนะเอาละยิงไปแล้วยิงไปแล้วโอ้โหเขาไกลแล้วไม่นะโอ้โหพวกมีทอมาแล้วโอ้โหโอ้โหมีทอตายแล้วนะครับตอนนี้นะครับเหลือกันไปตัวโอ้โหโอ้โหโอ้ตายแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยแพ้เฉยนะครับผมบอกเลยว่ารวมกันนะครับไอ้พวก5ตัวเนี่ยมีประมาณ250 unit เองนะแต่พวกนี้มีประมาณ 6,900 คิดดูมันชนะได้อะมันชนะได้อะท่านผู้ชมดูดิสู้ตายได้เดี๋ยวผมว่านะ ตายโอ้โห สวยเลยนะครับแพ้นะครับ unit รวมกันไอ้พวกนี้250นะครับกับ ฝั่งนู้น 6,900 โอ้แพ้เขาเฉยสุดท้ายเขาก็ได้เป็นที่วิ่งจ็อกกิ้งของพวกคนรวยนะครับนะ โอ้ชนะเฉย เอาละครับต่อมามาเฟียทั้ง5นะครับอยากซื้อที่นี่เอาไปทำโรงงานน้ำแข็งนะครับแต่บอกเลยว่าไวกิ้งคงไม่ยอมนะครับโดยเฉพาะโจร500ดูซิว่า unit ที่เยอะกว่า 4,600 ดูซิจะสู้กับ250ได้หรือเปล่านะครับ โคตรเยอะนะครับโอเคไปดูเลย เอาละโอ้โหยิงไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมยิงถุนเงินไปแล้วนะครับโอ้โหเอาละคราวนี้มันมีธนูเว้ยแข็งโป๊ะนะครับแต่ก็บอกว่าไม่เป็นไรฉันถมเงินได้โอ้โหร่วงวาคิรีร่วงนะครับไอ้โจร500บอกเฮ้ยฉันไม่ยอมให้แกถมเงินไปซื้อเอา สร้างโรงงานน้ำแข็งหรอกตายนะครับนะ แข็งอยู่นะครับแต่บ่ตายนะครับนะตายดึงนะครับนะโอ้โห ต่อมานะครับมาเฟียทั้ง5ก็บอกเอ้ยอยากซื้อประเทศญี่ปุ่นเว้ยรู้สึกมันอยากซื้อไปหมดเลยนะเนี่ยไอ้พวกบ้าเนี่ยโอ้ซามูไรบอกไม่มีทางยอมมันจะได้หรอกเฮ้อนะครับโดยเฉพาะหัวหน้าเจแปนของเรานะครับโอ้ซึ่งบอกเลยว่ามีคณะตุ้งแช่มาด้วยนะครับดูสิว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับนะ เอาครับโอ้โหทางฝั่งมาเฟียยิงกระสุนใส่ก่อนนะครับตุ่ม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 มาดูกันนะครับว่า unit ไอ้พวกนี้รวมกันประมาณ 6,000 กว่าๆนะครับสู้กับ250โอ้โห โคตรเสกเลยนะครับนะก็ นะครับนะถึงแม้พวกมันจะอยู่ไกลก็ตามเหอะผมคิดว่า250ยังไงก็ต้องชนะเอ้ยแพ้ 6,000 อยู่แล้วอะแต่นี่คือแบบ มันไม่แพ้เลยอะนะ ซึ่งมัน ตัว unit 50 บาทที่โคตรเจ๋งเลยนะครับดูดิตายมันก็ต้องแช่บอกถึงกับงงมึงทำอะไรของมึงเนี่ยเอาโดดเข้าไปเอาทำอะไรของมันมาเนี่ยเอาตายคณะกุ้งแช่กูตายตายให้หมดตายโอ้โห แพ้เฉยนะครับ ตัวเขาซื้อประเทศไปแล้วรู้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้โอ้โหดูบังกี้หมดสภาพนะครับโอ้นะไอ้พวกเนี้ยมันแพงกว่าไอ้นี่ต้อง30เท่าเลยนะครับผมบอก30เท่าเลยนะไอ้พวกนี้ 6,000 ไอ้นี่250นะ ถึงแม้ผมไม่วางไกลขนาดไหนผมว่าโอกาสที่ไอ้พวกนี้จะชนะมันก็มีมากกว่าอยู่แล้วปะ เพราะว่า unit มันต่างกันเกินนะครับนะและพวกนี้ก็ปัดได้ด้วยไม่ใช่ว่าปัดไม่ได้นะครับแพ้นะครับนักธุรกิจบอกเฮ้อที่นี่เป็นของข้าแล้ว เอาครับต่อมานักธุรกิจก็ได้มาเจอกับพวก pirate นะครับซึ่งนักธุรกิจบอกโอ้เรือแบ็คโพมันสวยจริงๆเลยเว้ยอยากได้บ้างสักลำหนึ่งนะครับแต่หัวหน้าคอยบอกว่าเฮ้อมึงจะมาซื้อเรือแบ็คโพต้องผ่ากูให้ได้ก่อนวะไอ้น้อง <laughs> ไม่มีใครชนะกูได้หรอก เอาละครับโอ้โหพวกนี้บอกจะซื้อเรือแบ็คโพหรอไม่มีทางหัวหน้าคอยบอกไม่ยอมนะครับนี่โอ้โหดึงไปแล้วนะครับบักหนึ่งบักหัวหน้าใหญ่สุดนี่เป็นไงล่ะบักหัวหน้าใหญ่สุดเหรอบักมาเฟีย มึงดึงไปแล้วมึงโยนระเบิดอะไรของมึงโอ้โหฆ่าไปกี่แต่ละตัวนะครับนะ เอาดิถึงว่าเป็นเพราะว่าไอ้พวกนี้นะครับมันกันกระสุนได้ดีนะครับนะเพราะว่ามันเลยตายช้ากว่าเพื่อนนะครับเพราะว่ามันปีกล่องไงมันได้เปรียบนะครับแต่มันก็ไม่ได้ยิงไกลนะผมไม่ได้เอามาโกงนะเอาดิ250เจอกับ 7,000 น่ะ unit อ่ะเอาดิเอาหัวหน้าขวัญกูตายแล้วเอ้ยเหลือความหวังของพวกมึงแล้วเอาละวิ่งไปใกล้เขาเอ้ยมันโยนระเบิดโอ้โห เอาเว้ยเอาเว้ยไปเร็วไปเร็วไอ้ทุยวิ่งไปไม่ ฉันคิดว่าแกไหวนะฉันคิดว่าแกไหวมันโยนระเบิดมาอีกแล้วเฮ้ย ระเบิดเงินน่ะกระเป๋าเงินคือมันรีเร็วมากเลยอ่ะดูดิดูดิดูดิแป๊บเดียวอ่ะมันเพิ่งโยนไปแต่เก็ตแล้วก็แรงมากด้วยนะครับ แพ้แน่ๆเลยว่ะแพ้แน่ๆเลยว่ะถ้านายไม่ยิงตอนนี้นายแพ้นะเอ้ยเรือแบ็คโพจะเป็นของมันอยู่แล้วเร็วลูกเรือฆ่ามันให้ได้โอ้โหหน้าคอยบอกกูปิดชีพแป๊บโอ้โหนะครับนะไม่มีอะไรกันนะครับไอ้พวกนี้คือแบบ กันได้ดีเลยอ่ะนะครับดูดิยังไม่ตายดูดิมันอึดขนาดไหนอ่ะนะครับนะ นี่แหละคือความสามารถของกราศีเรือนะครับนะ ดูดิยังไม่ตายอ่ะยิงกูอีกเอ้ายังไงกูก็ไม่ตายอ่ะกูจะขึ้นมาใหม่มาหามึงตลอดอ่ะหัวติดหัวติดอ้อ ไอ้หัวมันติดนะจะให้กูทำไง อ้าวตายยังเนี่ยอ้าวมันวิ่งเข้าไปหาแล้วมึงสวยแล้วหัวติดสลบนะครับตะกี้นะหัวโขกเอ้ยจะยิงแล้วเว้ยดอกหนึ่ง เอาเว้ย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 ยิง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 ขอแม่นแม่นขอแม่นแม่นตกน้ำไปเลย เวรกรรมตกไปยังเนี่ยตายแล้วนะครับโอ้โห มันซื้อเรือแบ็คโพเราไปแล้วบักธุรกิจ เอาละครับสำหรับตัวละครมาเฟียก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมตั้งปฏิฐานไว้ว่าจะทำคลิปประมาณละ10 นาทีกว่าๆนะครับแต่ตอนนี้ถ้าทำไปอีกมันจะเลยแน่ๆนะครับนะให้น้องๆเราดูต่อในวันพรุ่งนี้เอานะครับว่ามันจะไปทำธุรกิจกับเผ่าไหนอีก <laughs> มันจะไปทำธุรกิจกับเผ่าไหนวะ